เพื่อให้ผู้บริหารโครงการผู้รับผิดชอบโครงการไม่ว่าจะเป็น Project Manager Project Member Team Member ต่างๆ จะได้ทราบว่าในการบริหารโครงการเนี่ยเราต้องบริหารอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนที่หนึ่งเลยแน่นอนครับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือ Stakeholder ครับโครงการของเราเราต้องบริหารผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับบางทีที่เราเรียกว่า Stakeholder Management นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน่วยงานภายนอก นะครับ Regulator ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ User ผู้ใช้งานหรือนะครับ Third Party อื่นๆนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องที่เราต้องมาทำงานโครงการด้วยกัน เพราะนี้เราต้องบริหารพวกคนกลุ่มนี้ด้วยเช่นกันนะครับรวมถึงบริหารทีมงานครับ นะครับว่าทีมงานของเราแต่ละคนมีหน้าที่อะไร Role and Response ที่เขาต้องรับผิดชอบคือมีอะไรบ้างนะครับการกระจายการมอบหมายงานรวมถึงบางอย่างเราต้องพัฒนาทักษะให้ความรู้หรือ training เขาด้วยนะครับ อันที่สามครับที่เราต้องบริหารก็คือเรื่องของ Life Cycle ครับในการบริหารโครงการเราต้องรู้ครับ Life Cycle ของโครงการเรามีอะไรบ้าง แต่ละช่วงนะครับเอาคำที่เราคาดหวังเนี่ยจะต้องได้อะไรออกมานะแต่ละช่วงต้องเพิ่มอะไรต้องลดอะไร นะครับช่วงนี้อันที่สี่ที่ต้องบริหารคือบริหารแผนงานครับเราต้องมีการวางแผนงานกันนะครับทำเป็น schedule ออกมา แล้วก็ต้องบริหารงานให้ได้ตามแผนนะครับ องค์ประกอบที่ห้าก็คือเรื่องของตัว Product นะครับเราบริหารผลิตภัณฑ์นะครับถ้าเราเป็นโครงการก่อสร้างนะครับเราก็ต้องบริหารงานก่อสร้างนะครับบริหารอาคาร ถ้าเราเป็นซอฟต์แวร์เราก็ต้องบริหารนะครับซอฟต์แวร์คุณภาพซอฟต์แวร์ออกมาได้ตรงตาม scope หรือไม่ ถ้าเราเป็นเรื่องของ การปรับปรุงเครื่องจักรนะครับผลิตภัณฑ์ของเราก็คือเรื่องของความสมบูรณ์ประสิทธิภาพของเครื่องจักรต่างๆนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องบริหารนะครับ เรื่องของการส่งมอบบริหารการส่งมอบการ handover ครับช่วงนี้ก็สำคัญมากครับจะส่งมอบยังไงให้ได้ทันเวลาให้ได้ครบ แล้วก็ไม่ต้องกลับมาแก้กลับมาแก้ไขภายหลัง แม้มันจะมีเรื่องของการรับประกันเช่นกัน องค์ประกอบถัดไปก็คือเรื่องของการวัดผลและการติดตามผลนะครับในแต่ละช่วงเวลาที่โครงการดำเนินไปนะครับก็ต้องมีการ evaluate อยู่ตลอดครับการติดตามครับว่าโปรเจกต์ของเรา delay ตามแผนล่าช้าหรือเร็วกว่าแผน การใช้ต้นทุนเป็นไปตามแผนไหมหรือใช้เกินหรือใช้ขาดนะครับหรือ ในเรื่องทรัพยากรต่างๆเราก็ต้องมีการติดตามแล้วก็วัดผลนะครับรวมถึงสิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือเรื่องของความไม่แน่นอนครับ แน่นอนครับว่าความแน่นอนมันความไม่แน่นอนมันจะอยู่คู่กับโครงการอยู่แล้วครับเพราะไม่มีอะไรเป็นตามที่แผนที่เราวางเอาไว้ดังนั้นการบริหารในเรื่องของสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หรือสิ่งที่เราไม่คาดคิดเนี่ยและมันเกิดขึ้นกระทบโครงการแล้ว เราจะบริหารอย่างไร เช่น การทำโปรเจกต์อย่างเช่นมีโควิดเข้ามา หรือมีในเรื่องอุทกภัยเข้ามา หรือมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา หรือมีคนนะครับ team member มีการเปลี่ยนตัวบุคคลตัวนี้มีความไม่แน่นอนทั้งนั้น เราจะบริหารสถานการณ์ บริหารปัจจัยต่างๆ อย่างไร เพื่อให้โครงการดำเนินไปตามแผนที่วางเอาไว้ นี่แหละครับคือองค์ประกอบของการบริหารโครงการที่เราควรจะเรียนรู้กันนะครับ